สวัสดีครับ มาดู รอบเย็นสักหนึ่งชุดนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบเนื้อเงินนะเอ้ยไม่ใช่หลวงพ่อทบหลวงพ่อเพี้ยนเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน ฉลองอุโบสถ น่าจะเป็นปี49แล้วนะจำไม่ผิด เนื้อเงิน รันนัมเบอร์นะครับ เอา ไวๆเลยสวยๆในกรอบเนี่ยเอา1,000นะเอา1,000สมเด็จวัดปราสาทฐานจุดนะครับ มีเข้ามาองค์หนึ่งนะครับ ขายราคาเดิมนะ800 บาทนะครับ ฐานจุดนี่พิมพ์มาตรฐาน เนื้อแห้งเก่าดีจังเลย สภาพสมบูรณ์นะครับ พระไม่มี ร่องรอย การบินเลยนะ สภาพสวยสมบูรณ์มาก เอา800 บาท <coughs> รูปหล่อหลวงพ่อเกษมเนื้อเงินนะครับ ปี35นะ หล่อพ่อเกษมเนื้อเงินปี35เอาไวๆเลยเอา700 บาทแล้วกัน เนื้อเงินนะครับ700 บาท เหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่แพ้วนะครับ เหรียญนี้น่าจะเช่ามาเกิน 1,500 นะแล้ววันนานนะตั้งแต่ปีที่แล้วนะ เอาไวๆเลยนะครับ เอาไป 1,000 บาท หลวงปู่ทวด หลังหลวงปู่แพ้ว 1,000 บาท งาแกะ แมงกะบี้นะครับ เป็น ตีได้หลายที่นะหลวงพ่อมุ้ยนะครับ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อกันนะครับเป็นยุคเดียวกันนะครับ เป็นศิลป์โรงงาน เอาไวๆเลยเอา500 บาท พระครูสายสุดสมุทรมงคล หรือหลวงพ่อสายนะครับ วัดจันทร์เจริญสุข เอา700 บาทแล้วกัน เหรียญ ตะกรุดหลังตะกรุดไขว้นะครับหลวงพ่อพานปงกระสังนะครับบล็อกทองคำนะบล็อกทองคำ พระ เป็นพระ ผิวสวยนะครับเป็นผิวสวยผิวคล้ายๆกับ นวะเลยนะแต่เป็นเนื้อทองแดงนะครับอันนี้เป็นผิวออกเข้มนะครับ เนื้อบล็อกทองคำ เอา 1,500 บาทนะบล็อกทองคำดูตรงนี้นะครับ เหนือเลข8เนื้อมันจะแหว่งนะที่ขอบ เนื้อจะแหว่งเข้าไปนะครับ พระสวยมากนะครับผิวออกลุ้งด้วยเข้ม สีออกเข้มแล้วออกลุ้งนะ พระสวย สวยจริงนะพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะ 1,500 บาทนะครับ หลวงพ่อเอียนะครับงูเล็กหลวงพ่อเอีย สวยแชมป์โลกเลยนะครับ พระไม่ได้ใช้เลย งูเล็กหลวงพ่อเอียนะครับ เอาไวๆเลยสวยแชมป์แบบนี้เอา 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาท สนใจก็ ทักไลน์นะครับ ทักไลน์มาได้ที่ Line ID ACALLVETE นะครับหรือ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ